สวัสดีครับไอซ์กับนุ้ยครับโอ้ว้าวว้าวดีใจด้วยนะครับกับรางวัล Creative Award กับ Nine Film Festival นะครับกับ Toyota ในวันนี้นะครับทำยังไงอะครับถึงได้นะครับผลิตงานนะครับมี Creative แบบนี้นะครับเริ่มจากน้องไอซ์ก่อน
ก็เราก็คิดจาก สิ่งที่มันเป็นอยู่ในสังคมตอนนี้ครับ
อ่า
คนนิยมขายครีมอะไรไปเราก็เลยทำเรื่องเกี่ยวกับครีม
อ่า อ่า
ก็เลยลองดูว่าถ้าสมมติว่าครีมที่มันขายในท้องตลาดมันมีผลกระทบที่ร้ายแรงและทำให้ชีวิตมันเปลี่ยนไปมันจะเป็นยังไงอะไรประมาณนี้
อ่า อือหือนะครับแล้วน้องนุ้ยอ่ะนะครับทำได้ทำงานอย่างเงี้ยเหนื่อยมากไหมครับ
ก็เหนื่อยครับ มันมีปัญหาอะไรที่มันแบบว่าเข้ามาแบบไม่คาดคิดเยอะฮะต้องการต้องการการแก้ปัญไขปัญหาเฉพาะหน้าที่เยอะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็คือด้วยทีมด้วยการแบบพวกเราช่วยกันอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบว่า ออกมาได้ด้วยดีครับผม
เนาะดีใจนะครับกับคนรุ่นใหม่นะครับที่กำลังผลิตนะครับภาพยนตร์หนังสั้นและต่อไปนะครับมันจะกลายเป็นอีกหนึ่งก้าวใหญ่ๆนะครับของคนไทยเนาะนะครับโอ้อ้าวอ้าว นะครับอยากจะฝากอะไรนะครับให้กับเพื่อนๆนะครับที่อยู่ทางบ้านที่กำลังก้าวเข้ามาสู่วงการบันเทิงบ้างครับน้องไอ้ก่อนเลย
ก็ต้องคิดแล้วต้องทำมันครับ
เราชอบคำนี้มากเลยนะครับที่เราทำเลย
ก็เหมือนกันครับ ก็ ก็ ตั้งตั้งความฝันไว้แล้วก็ทำทำตามนั้นครับ
นะครับดีใจนะครับทั้งนุ้ยน้องไอซ์นะครับเข้ามานะครับก้าวเข้ามานะครับอีกหนึ่งก้าวนะครับในการพัฒนาวงการบันเทิงของเมืองไทยยังไงว่างๆแวะไปสตูดิโอเราบ้างนะครับจาก Super Model Network วันนี้ขอบคุณมากครับ
มีจ็อบอะไรก็ส่งมาได้นะครับ